OctaFx แพลตฟอร์มการเทรดที่ดีที่สุดสำหรับ daytrader เป็นหนึ่งในโบรกเกอร์ที่น่าเชื่อถือ spread ต่ำที่สุดแบบไม่มีค่าคอม มีเครื่องมือที่ดีที่ช่วยในการเทรดทำกำไรได้ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็น MT5 แล้วก็มีในแอป Android แล้วก็ทาง App Store Play Store สามารถเปิดบัญชีทดลองนะครับ spread ลองเทรดดูแล้วคุณจะรู้สึกถึงความแตกต่างนะครับ ผมลองใช้ครับ แล้วรู้สึกว่ามันทำกำไรง่ายกว่าเวลาเทรด spread สูงๆนะครับ ข้อดีก็คือขาดทุนสูงสุดครับ แค่เงินที่คุณเอามาเปิดพอร์ต สะดวกมากๆครับสำหรับเทรดเดอร์นะครับไม่ว่าจะอยู่ที่บ้านอยู่ที่ทำงานหรือว่าที่ไหนก็ได้ในโลกนี้แค่มีอินเทอร์เน็ตครับ มีมือถือเครื่องเดียวหรือจะมีโน้ตบุ๊กตัวหนึ่งก็เทรดได้แล้วนะครับลองโหลดได้เลยที่ Google Play และ App Store เปิดบัญชีใช้ promo code Patrick 100โหลดเสร็จแล้วนะครับ เปิดบัญชีครับ ให้เรากดไปที่คำว่า more ครับ แล้วหลังจากนั้นไปที่คำว่า promo code ครับ กด activate promo code ใส่คำว่า Patrick 100 นะครับ รับทันทีโบนัสเงินฝาก 100% ฝาก 100 เหรียญสามารถเทรดได้ถึง 200 เหรียญนะครับ การเทรดมีความเสี่ยงสูงนะครับ นักลงทุนควรศึกษาความรู้เพิ่มเติมก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับ ผมแพทริกสอนทิกเทรดครับ